ห่อน
มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่ก็ฮอดมาสู่อันนั่นแหละเข่าแล้ว
ยันวะ
กินข้าวน้ำกันนะคะ
แต่ซักนี่
แม่งยังนี่แม่งยังนี่
แม่กินนะ
แม่งสดิ้งบ่แม่งสดิ้ง
แม่สะดิ้ง
เอาฟ้าเข่ามาดูไอ้ปุ้ย ฟ้ามันซื่อๆ
แม่งสดิ้ง
เออแล้วก็มีอะไรตาซักนั่นเลยแล้วควง
เอา
แล้วเราก็ว่าเขานั่นเย็นแล้วนี่ฮ้อน
หมอก็นึกว่าเขาเย็นนะนึกว่านะโอ้ย
เอา
เอาอย่าเถียงกันกินข้าว
ครับ เดี๋ยวบอกว่านั้นบอกนั่นจอมตอน
เจ้าเจ้ากินหน่อยเถียงกันเนี่ย
กินข้าวกับเพียงกันเอ้า
จอมตอนปากตอน
เอามามาดาม
ยังเอากับเจ้ากินได้เนี่ย
กินข้าวครับ
นะแซ่บคือเก่ากันล่ะ
ยืนกิน
แล้วว่าเขาเย็น
ยืนกินเลยแบบ
เย็นเย็น
ลูกทุ่งเลยกินแบบลูกทุ่ง
เอาโต๊ะกันแล้ว
ก็เขาเย็นนะเนาะว่าไม่เขาเย็นนะเขาห้อนนะเนาะ
เสิร์ฟ
เออเจ้าก็เล่าเจ้าละพ่อกันทะเล
โต๊ะไม่หลังนะ
กินแบบลูกทุ่งเลย
หนึ่งเขาเมื่อกี้นี่ไปว่าเขาเย็นอยู่
มาดามนั่ง
โอเคขอบคุณค่ะ
เออเอาโต๊ะเสิร์ฟแล้วนะแม่
หนูเป็ด
โอ้ปลามันสุกหรือเปล่า
ห่วย
ซุกซุกกิน
ก็ผมทุกข์มันแห้งเลยเนาะ
แข็งเลย
เฮ้ย
ไอ้หยังเฮ้ย
ไอ้ดิบออกมา
มันไข่ทุกได้ไข่ดิบแล้ว
ไปตัวนี้ไปออด
โอ้ ตัวใหญ่อ่อน
โย
บ่จับเบิ่งกับหู ว่าไข่ดิบไข่สุก
ปาดอย่างเดียว
ตายโลดไป เมื่อกี้บ่เนี่ย เขาจำเลยนี้บ่
ปิดงานเลยเด้อบาท
ปานเด็กน้อยเนาะ
ครับ
โอ้ยเหลือแค่ประตูเนาะก็เสร็จแล้วค่ะ
ครับ หน้าต่างได้ประตูหน้าต่างข้างนี้
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่
บ่ใส่
เอาไปห่มซุ่มมาโลด
บ่แม่นดอก
โอ้พระอาจารย์มีอะไรมาฝาก
ยังเหมือนกัน
ลิ้นจี่
จี
ปลาบสุก
เหนียวน้ำ
หมักแง่ว
หมดทุกอีแล้วปลาจัง
เป็นบ้าเรื่องเป็นดำเป็นนิโก
หมักแง่ว
ทอดปลาซะดำเลยแต่บ่สุก
สุกอะ
ก็ใครก็เตยเนาะ มามันทุกข์เราจะทอด
งัวอย่างเดียว
ทอด
มีความสุขหลาย
ปลาดำปลานิโกหรือว่าปลา
ดำหน้าอยู่บ่เป็ดดำหน้าอยู่บ่คะ
ดำ
ดำบ่ดำอยู่ไส
อยู่นะ
ส่วนอ่าง
อันนี้จิโร่หน่อยตัวนี้เนาะ
สุดอ่าง
ส่วนอ่าง
จิโร่หน่อย
จะไปจากพระเจ้าหลงหน้าไป
ลูกมันนะลูกจิโร่
กลางป่า
กลางป่า เดี๋ยวจะไปดอก
ไปพระจัก
คุณน่ะฝากคุณน่ะมาดำ
ป้าไปในเด้อ
ครับรักไฟฟ้าคุณน่ะรักไฟฟ้าใหญ่อยู่
หน้าพญาสิงห์ก็อยู่เพิ่นเนาะเนาะ
อยู่โค้งเลย
พระจักเหรอ
เมื่อหลังเนี่ยเลย โอ้
บอกแล้วก็พระจักหรอก
มันคือหลายมองเท่าไหร่หน้าพญาชยุ
รับจ้างรับจ้าง ไปรับจ้างไปหารับจ้างบัด
นี่สิงห์อยู่ส่วนอ่างเนี่ยนะ
เป็นลาบเป็ด
หน้าจักมองเดี๋ยวนี้
ไอ้โป้ยไปซองเบิ้งแล้วยังเห็นละงงอ่ะ
ยังแล้วก็ได้ไปใจไปได้เลย
หน้าละลายมองแล้วพญาสิงห์
เฮ็ดเพิ่มก็ออกแล้วเขาว่า
หน้าพญาสยุ
ให้มาตลาดก็เห็นเด้อ
เกือบร้อยไร่อยู่หน้าพญาสยุ
ฮะ
เลยไล่ไป
มาตลาดก็ได้เลย ว่าจะไปดูมัน หัวมา
มึงมายังเห็นอยู่
ไปจะคลองแล้ว
เห็นอยู่ไหม
มา
เห็นอยู่เลยผมเห็นหูเห็น หมูมี่ก็เอาไว้ ให้ลูกน้องพญาสยุก็ได้
โอ้รถจะคืออาบแดดกันหนู
รถหนูน่ะอาบแดด
พยายามมั้ย อย่ามัน
นี่มันจังแห้งมาดาม
เออ บ่มีแล้วมาสิอยู่เขาห่มให้เนาะให้ตากแดดเลยไป
มันจะแห้ง
โอ้
มันจะแห้งแล้ววะ
เจอละ
บ่มันจังบ่เปียกมาดามมันแห้งไปเลยมันจัง
เอ้ย รื้อเยอะ
มันจะเปียกเท่าไหร่บ่ได้หัว
สลือจ้ะ
มันก็ฮ้อนเนาะ
รื้อเยอะไอ้สัก
นั่นเลย
มันจังหัว
เดี๋ยวเท่าคนหัวเนาะ
สลือเจ้าเลย
แกนติดไปเก็บกับห่มเนาะมันจะแห้งว่าซั่นดอกมาได้จังได
เลยตะเสียรองก็เลยมาโจะกระโดดเนาะ
มันที่เราจะแห้ง
อืม เนี่ยมาอ่อนนะ
ของอันเนี้ยอากาศอะเดิมเลย
ฮะ เมียงสดิ้งเก็บไว้มาเศร้า
มันมีแบบแอมเลย
ไม่กินได้หน่อย
ไป
โอ้ผู้บ่าวสะดือเนาะผู้บ่าวเนาะ
แล้วแอมเสีย
เออจิโร่หน่อย
สุดแม่กว่า
เนี่ย
กิโล
เป็น อันนั้นมาเจนะ
ต้มไก่ที่บ่ได้กินวะ
คนหน่อย
ผมจะปวดมือ
อันนี้เฮ็ดเองเด้อนี่เนี่ย
เออแซ่บได้กินมื้อเช้า
ฝีมือมาดามเลยเจ้า
อืม
นี่บ่
แม่น
ปานเพิ่นมาแต่ตะนัว
อ๋อก็แม่นเลยมาดามมาถึงกินอยู่เนาะ
เนอะ
เอา
ปานบ่มา
นี่เฮ็ดจังซี่นี่
มาเลยกิน
ขอบคุณค่ะ
เออ
กินหัว ว่ากินนี่กัน
กินน้ำกันนะกินเบิด
ต้มนี่ก็อิ่มแล้วนี่
มานางกระโดดก็มาส่งแอมมาส่งมาบอกว่า
ง่าย เป็นหยังคือว่าบ่แอมบ่เนี่ย
นั่งกับแอม
นั่นเหรอ เนี่ยเบิดอยู่ เบิดคนกินอยู่
ต้มนี่ก็อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
กินเนาะอีหลีเนาะ
กินอะไรมันสิจุก
คนพักมันอิ่มน้ำซ้ำ ก็เลยว่าพากันอยาก
อิ่มน้ำแล้ว
กินน้ำมันอิ่มเลย
กินน้ำหวาน
กินน้ำหาบุวิดน้ำคือเก่าหั่นล่ะ
มาวิทย์กันล่างข้อเนาะ
เดี๋ยวแกงเขาไปตามเหลือกเลย
จำแต่ประเดกมันก็แซ่บ
มาดำยังเบาหน่อยนะ
จ้า อิ่มเลยทำไมเดียว
ปานกองถ่ายเนาะไปทางใดก็มีแต่กล้อง
แกงเขาตามเหลือกได้แกง
ปานดาราเนาะ
คนดังเนาะเจ้าคนดังเนาะ
แกงเขาตามเหลือกก็ดีแล้วแกงเขา
ไปดิ
หน่อยจะเฝ้าตายดิ มาดามบ่มีคนดอกเด้
มันไม่ใช่ราดิโอแกงเขา
เยอะละสะดือ สะดืออีกเยอะ
สรือแล้ว มีมันบ่
เข้าใจคำว่าสะดือไหม
เหมือนบ่แล้วแล้ว
แม่บ่เข้าใจ
ภาษาโสบ่รู้เรื่อง
สรือเลยก็แล้วแล้ว
ยกเอา
คือพ่อใหญ่
ต้องสอนภาษาโซ่พระเอกคอยก่อน
ราดิโอ
ตาซัก เขาว่าผู้ใดตายน้องสะอาด
ผมบ่ฮู้จัก
บ่มีเลยน้องสาวใช้ตาย
ยักและตาหันว่า
อ่ะอีนี่บอก บ่แม่นเขาว่าอยู่ไสวะ
บ้าน
พูน
บ้าน
อยู่ไส
พวกนุ่งถือบ่บ้าน
บ่แม่นพูน
พวกนุ่งถือบ่เนี่ย
บ่บ้านยัง เรื่อง
กูจะคอย
บ่นาดี
น่าดีบ่เออน่าดี
โอ้ยแต่โดนแล้ว
เขามื้อนี้
แต่โดนตั้งแต่ก็ไปเจ้าเตี้ยว
เขาว่าว่าตายเมื่อคืนเนี่ย
บ่จักได้
นะคนละคนฉัน
คนละคนบ่จักแล้ว
เออบ่
อยู่โนนสะอาดบ่มู
บ่ค่ะ
บ่จักเด้อไว้นอนสะอาด
แล้วก็เขาโนนสะอาดตายแล้วโนนเรื่องกับหูเลยพอโนนเรื่องตายโนนสะอาดกับหู
หัวหน้าเป็นหูไว้
ไป
หัวหน้าวันสี
มันซีบ่
โนนสีใส่เลย
วันสีที่บาทเนี่ย
บักตังกับหูไว้เลย
เออ
แต่บ่ได้บอกมัน
โอ้มันก็มี
พวกที่บ้านมันจักเร็ว
ไปเนาะ
บ้าคือเฮานี่บ่ไปจักเทื่อ
เนี่ย
บ่บักตังนี่บ่เป็นตะหูเลยบ่เป็นคนบอก
ไปไปเนี่ยไปบริเวณให้ลูกไปยังไปเจ้าไปไป ไปคนขี้
มาดามว่าสรือแล้วบัดนี้
จะพวกขี้เหล้าไว้ยังไง ไปมองได้ก็มีแต่กินเหล้า
โอ้ยบ่กินเหล้าสิให้กินหยัง
กินแต่อยู่วันป่วย
ได้เพิ่นลงมาให้กินได้นี่กินรส
กินลาบเนื้อบ่
สี
ลาบเนื้อมึงกิน
อยู่ก็ไม่กินเน่าคือ เลย
ทางเขาก็ตายไปแล้วอยู่นั่นเป็นแอทแทกเว้ย
เน่า
โอ้ยจะบอกว่าเมื่อวานเมื่อนี้เขาขาว่า
แบ่งกันเอาเมื่อลูก
ต้มดีกว่า
โอ้หนูโดนเขาบ่พอโดนเขาวานนี่เนาะ
เน่าแล้ว ต่อเมื่อลูก
มันช้ำไง
แบ่งกันเอาเมื่อ
มันซ้ำนะ
ก็อยากกินน้ำมะพร้าว
ก็พาดิ
อาจารย์นวด
ให้ซักผ้าให้กิน
ให้ซักแล้วมันเลยเป็น
ไป
เป็นด้วยกัน
มาซักไป
บ่เป็นก็ต้องเป็น
พาเองอีกควาย
นั่นนี่ ผ้าข้าวก็ยังบ่เป็น
แล้วพาเองดอกไม่ยากดอก
เป็นมันก็ว่าบ่เป็นมันอีก
ไม่กี่งานเนาะ
โอ้ปานนั้นบ่คือ
แม่เจ้าเบาอะไรป่วย
บ่เป็นแล้วบ่เป็นหรอก
แล้วพาเองดอกไม่อยากมีมีดบ่ล่ะ
เอาเดี๋ยวมีดเอามีดไปให้เล่ามันนะ
มันบ่เป็นหยังแล้วพาเองค่ะ
มีน้อยมันบ่ได้เลยมีน้อย
เป็นหยังผ้าขาวสร้างมันอยู่จัง
สิได้อ่ะ
ไปค้านะ
โอ้ยนั่นบ่ได้
กูคนถึง30,000มึงไปค้ามันสร้างมันเนี่ยมีสมีแบบนี้
เราก็ปากตาคนบ่จบไปต่อหน้าเรื่อย
มันเป็นไปบ่ได้มีสมีไปค้าสร้างกันนะ
พาจ้า
โอ้ยโอ้โหจริงนี่แม่
มีที่ก็มี
โอ้ยสยุ่งอ่ะ
ประจำตำแหน่งที่ก็มีอยู่ ที่ติดโตตลอดเลย
เอาลูกหมูน่ะนะตัด
ฮะเอาเลยหมูตัดบ่คือดอก
กูย่านเขาอยู่มันถึงโลกสร้างเขาซื้อกันจัง
ค่ะ โอ้
บ่ได้เลยเนาะ
มันสิคือบ่ล่ะ
สยุ่งอ่ะก็บ่คุ้มคิดโอ้ย
เอารถคุมก่อน นี่มีมีดอยู่
เด้อไข่ตู้ไปจัดการเนาะ
สนิมแม่
ไปรับไปก่อนเลย
ได้มาเลยนี่มันอะไร
นี่แบบนี้มันรับ
นัวจะนอนคุณนัวคุณนัว
เอารถคุมก่อน
เพื่อนเอานะเนาะ จะนัวจะนัว
ไอ้ซักเอาเขาให้บ่คือดอก
เอาไปกันนี่ ข้าก็กิน
ที่ทำดู
เอาเลย
นี่จะมาเก็บได้บาทนี่
ผู้บ่าวก็ตายแล้วมันดังเอ้ย
300 300
คนก็
ตายแล้ว เย็นได้ตายเลย
คนตื่นมาขึ้น ผู้ 250
ซื้อยังล่ะ ซื้อทุเรียนบ่
อืม
โอ้
โอ้เขาขายอยู่ร้านน้องใหม่หั่นเด้หลายอยู่มื้อนี้
หนูไปซื้อเมื่อคืนเนี่ย
ยันเขายันเหม็นเขาบ่กิน
เด้อพี่น้องปิดจ็อบแล้วนะ เหลือแค่ประตูก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องป้องไป
ปวด
โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
คนบ้าเห็ด